เป็นที่แรกของประเทศไทยและที่เดียวนะฮะที่สามารถขาย CBD จากกัญชงเป็นที่แรกแบบถูกกฎหมายในประเทศไทยครับ
ที่แรก คนแรกของโลกที่ถูกกฎหมายสำคัญที่สุดนะ
ครับผม
ถูกกฎหมาย
CBD เป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่มากนะครับที่เมืองนอกนะครับ CBD เนี่ยกิน market share ของเครื่องสำอางเนี่ยถึง 15% ที่อเมริกา
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเอาเครื่องสำอางสำหรับหน้าใบหน้านะครับที่เมืองไทยนะครับอุตสาหกรรมนี้ 80,000 ล้านถ้าเอา 15% ของ 80,000 ล้านเนี่ยเป็นเท่าไหร่
เพื่อนๆถามมาว่าอยากจะได้ใช้ CBD แล้วอยากจะลองใช้ผลิตภัณฑ์จากกัญชงแล้ว
ครับ ครับ
เมื่อไรดีครับ นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ก้องสตอรี่ครับวันนี้พวกเราต้องรีบมาที่นี่ฮะมหาวิทยาลัยขอนแก่นฮะเพื่อมาตามติดฮะสาร CBD จากกัญชงครับเขาว่ากันว่าที่แห่งนี้นะฮะเป็นที่แรกของประเทศไทยและที่เดียวนะฮะที่สามารถขาย CBD จากกัญชงเป็นที่แรกแบบถูกกฎหมายในประเทศไทยครับวันนี้มาดูกันใครซื้อได้บ้างซื้อเอาไปทำอะไรสามารถเป็นสารตั้งต้นเป็น raw material เอาไปใส่ในธุรกิจไหนได้บ้างมาให้รู้กันเลยครับว่านี่แหละคือพืชเศรษฐกิจตัวต่อไปของประเทศไทยอย่างแน่นอนครับ
บริษัททั้ง3บริษัทได้มารับน้ำมัน กัญชง CBD ที่สกัดจากใบ คนแรกในประเทศไทยแล้วเราพร้อมที่จะจัดจำหน่ายให้คุณไปทำขนมคุณไปทำช็อกโกแลตนี่แหละครับคือสิ่งที่คนไทยรอกันมา
นี่ครับปรมาจารย์จากม.ขอนแก่นนะครับอาจารย์สวัสดีครับ
นะครับ
ไล่กัญชงเป็นไงครับไล่นี้
อันนี้ก็เป็นแปลงปลูกทดสอบสายพันธุ์กัญชงนะครับก่อนหน้านี้เราปลูกทดสอบในช่วงฤดูหนาวมาแล้วครั้งหนึ่งอันนี้ก็จะมาเปรียบเทียบในฤดูฝนครับว่าการเจริญเติบโตในช่วงฤดูฝนเป็นอย่างไรในขณะเดียวกันเราก็จะเปรียบเทียบเรื่องของปริมาณสาร
ครับ ฮะ
THC กับ CBD ด้วยว่าฤดูกาลมีผลกับเขาไหมอันนี้เป็นสายพันธุ์ LPF 3 ซึ่งเป็นจากสถาบันพัฒนาที่สูงครับของบ้านเราเองนะครับเอามาปลูกที่ภาคอีสาน
ครับผม เพื่อนๆถามมาว่าอยากจะได้ใช้ CBD แล้วอยากจะลองใช้ผลิตภัณฑ์จากกัญชงแล้ว
ครับ ครับ
เมื่อไรดีครับ
จริงๆเนี่ยใบนะครับตั้งแต่กัญชากับกัญชงเนี่ยปลดล็อกมาตั้งแต่เดือนมกราแล้ว
ครับ
ก็คือรากต้นใบนี่ใช้ได้อยู่แล้วยกเว้นดอกกับเมล็ดเท่านั้นเองครับ
แต่อันนี้คือที่เรามาวันนี้คือเรามาดู CBD
ครับ
สกัดเข้มข้น
CBD สกัดเข้มข้นจากใบซึ่งไม่ผิดกฎหมาย คือจริงๆแล้วเนี่ยใบเราแต่ก่อนเนี่ยเราเอามาใช้ในเรื่องของกระแสช่วงนี้ก็คือเอามาปรุงอาหารเอาไปทำเครื่องดื่มอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับแต่ว่าไม่ได้เอามาผ่านกระบวนการสกัดตอนนี้จากงานวิจัยของมหาลัยเนี่ยคือเรามาผ่านกระบวนการสกัดซึ่งมีโปรโตคอลหลายตัว
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเราพบว่าในใบของกัญชงเนี่ยมีทั้งสารเทอร์ปีนแล้วก็ CBD ที่ในปริมาณที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของอาหารได้ที่เป็นสารสกัดที่ไม่ใช่เด็ดใบมาปรุงใส่อาหารอะไรเงี้ย
ครับ ครับนี่คือกลางแดดอันนี้เดี๋ยวอาจารย์พาไปดู
ได้ครับเดี๋ยวไปดูข้างใน
ใน ต่างกันไงครับอาจารย์
อันนี้เป็นกัญชานะครับ
อ๋อนี่กัญชา
ครับข้างนอกกัญชงฮะ
อ๋อ
อันนี้เป็นสายพันธุ์ของมหาลัยของเรา
ครับ
นะครับอันนี้สังเกตนะครับว่าจะมีช่อดอกเริ่มออกดอกแล้วฮะตอนนี้อันนี้คือดอกตัวเมียแต่ว่าดอกตัวผู้ตอนนี้เราคัดออกหมดละไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเราจะสกัดเอาน้ำมันจะได้จากดอกตัวเมียเท่านั้นแล้วก็เดี๋ยวจะมีกัญชาสายพันธุ์ไทยที่เรารู้จักกันอยู่แล้วก็คือสายพันธุ์หางกระรอกนะครับสายพันธุ์ไทยเดี๋ยวเราไปดูข้างหลัง
ครับ ฮะ ครับผม ครับผม ไหนหางกระรอกครับหางกระรอก
อันนี้เป็นสายพันธุ์ของเราที่เราคัดเลือกมา
อันนี้ชื่อสายพันธุ์อะไรครับ
KKU05 ฮะ
KKU05
คือการคัดเลือกเนี่ยเนื่องจากว่าตอนที่เราผสมมาเนี่ยนะครับมันจะมีการกระจายตัวในรุ่นถัดๆไปเราจะต้องคัดจนมันได้ลักษณะสมมติว่าเราชอบแบบทรงแบบประมาณนี้เราก็จะคัดเลือกประมาณนี้เอาไว้เพื่อเอามารับรองพันธุ์แล้วก็ขึ้นทะเบียนสายพันธุ์ต่อไป
อืม ครับ ครับ ครับผม
น่าจะประมาณปีหน้าครับข้างหน้าเนี่ยฮะข้างหน้าแล้วถึงแล้วครับหางกระรอกถ้าเป็นสายพันธุ์ไทยอันนี้เราก็ได้เมล็ดมาแล้วเราก็เอามาขยาย
ครับ
ครับกำลังจะเริ่มออกดอกและสังเกตตรงที่ตรงส่วนปลายครับจะเริ่มออกดอกเพศเมียเพศผู้เราคัดออกแล้วเนาะ
ครับ อันนี้นี่เขาว่าที่แรกของประเทศไทยและของโลก
ที่แรก คนแรก ของโลกที่ถูกกฎหมายสำคัญที่สุดนะ
ครับผม
ถูกกฎหมายแล้วก็คุณภาพรับรองด้วยกับทีมวิจัยของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเลยคนไทยเราเนี่ยต้องชมนวัตกรรมดีกว่าฝรั่งอีกเพราะอันเนี้ยมันมาจากตัวใบเลยแต่ในใบเนี่ยทางม.ขอนแก่นเนี่ยเขาสกัดออกมาได้ซะจนเขาได้เทอร์พีนสูง
ครับ
เขาได้ full spectrum CBD เลย
CBD มันดีต่อคนใช้ยังไงครับ
มันช่วยคุณ relax ถ้าเอาอันนี้ไปนวดนะเอาไปทาผิวอะนะอย่างกับพี่เนี่ยมีปัญหาเรื่องผิวอยากให้เห็นชัดๆนะเพราะพี่ตีกอล์ฟเยอะพี่เป็นสะเก็ดขาวตีกอล์ฟเสร็จพี่ก็จะเอาน้ำมันเนี่ยมาทาน้องเราจับผิวพี่ดูดิไม่ร้อนเลยนุ่มไหม
อ๋อ
นะมันจะดีสำหรับริ้วรอยแต่ที่สำคัญที่สุดคืออะไรมันจะช่วยคุณหลับ
ครับผม
นี่คือคุณสมบัติของ CBD นะพี่ไม่ได้ overclaim นะ
ครับ
ถ้าไปเช็คใน Google ดูเนี่ยเขาจะบอกเลยว่า CBD number one คืออะไรช่วยให้คุณหลับงั้นในภาวะโควิดตอนนี้จะดีมากเพราะมันช่วยให้คุณเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันใช่ไหมในการที่คุณหลับ
ครับงั้นไอ้อันเนี้ยมันสามารถรับไปใช้
ได้เลย
ซื้อไปได้
ทันทีเลยมาซื้อจากพี่เดี๋ยวแล้วเนี่ยเราก็เป็น partner กับอีกบริษัทนะชื่ออินดีมนะก็เดี๋ยวเริ่มอาทิตย์หน้าก็จะขายทางนั้นก็ได้หรือตอนนี้ถ้าใครอยากมาซื้อก็ไปที่เว็บไซต์พี่ก่อนนะ
ครับ
Line ID @healthyaging HEALTHYAGING ขวดหนึ่งเนี่ยเราขายอยู่ 1,350 บาทนะ
1,350 บาท 100 มิลลิลิตร
ใช่ โดยที่ใช้ได้เนี่ยเยอะมาก
ฮะจริงๆฮะ2
เพราะเวลาคุณใช้คุณใช้2หยอดเอง
หยด2 ดับ
2หยด2หยดใช่
เอาไปใช้ในผลิตภัณฑ์ที่เรากำลังจะออกในอนาคตได้
ใช่ หรืออันนี้ให้แฟนเอาไปแล้วก็ไปหยอดกับอาหารเลย หรือถ้าคุณจะซื้อไปทำผลิตภัณฑ์ cosmetic ทำอะไรเงี้ยก็มาซื้อจากเราได้
ครับ
คนไทยที่อยู่ต่างแดนนะครับ ช่วยกรุณานำสินค้าดีๆของประเทศไทย เราจะส่งสินค้าไปให้คุณเราไปขายที่อเมริกาเลย
เพราะเราจะนำรอยยิ้มของคนไทย
ถูกต้อง
สู่คนทั่วโลกด้วยสมุนไพรไทย
ถูกต้อง นี่คือธุรกิจใหม่จริงนะครับ คนไทยทั่วโลกต้องช่วยกันนำรอยยิ้มจากประเทศไทยไปให้คนทั่วโลก
ครับต้องบอกนะฮะปกติอันนี้คือใบนะครับใบที่ว่ามี CBD อยู่ข้างในคือคุณค่าของกัญชงกัญชาเนี่ยอยู่ที่ CBD และอันนี้คือไม่ใช่ใบเฉยๆเอามาสกัดด้วยกระบวนการไม่ได้ง่าย
ใช่ ไม่ได้ง่ายมอขอนแก่นคนเดียวที่ทำได้ตอนนี้
คุณแดนสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
นี่พามาเจอนะฮะคุณแดนนะฮะประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
ครับผมสวัสดีครับ
CEO ของนี่ข้างหลังนี่
นี่
NRF แล้ววันนี้พาเรามาดูงานที่ขอนแก่น
ใช่ครับ
มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ใช่ครับ
มาทราบว่าตอนนี้ NRF มีแพลนอะไรถึงมาที่นี่
บริษัท NRF นะครับ เราเป็นผู้ผลิตอาหารเนาะเพื่อส่งออกในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่เราสนใจพอสมควรก็คือพืชสมุนไพรแล้วเราหวังว่า สมุนไพรเนี่ยสามารถเป็น S-curve
ครับ
เป็นพืชเศรษฐกิจใหม่ให้กับเกษตรกร เนื่องจากเราเองเนี่ยอยากจะช่วยสังคม เราก็มาจับมือร่วมกับทางมหาวิทยาลัยขอนแก่น เพื่อที่จะทำงานวิจัยพัฒนาแล้วก็ผลิตสินค้านะครับที่มาจากสมุนไพรอย่างเช่น กัญชง วันนี้ก็เลยเรียนเชิญนะครับ วันนี้ก็อยากจะมาให้ดูนะครับว่าที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยด้วยฟาร์มของเรานะครับที่ร่วมกับมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นฟาร์มแรกที่มีผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วนะ
ครับ
ก็คือน้ำมัน CBD จากกัญชงนะครับ เราน่าจะเป็นเจ้าแรกนะครับที่นำมาขายได้นะครับ
ก็คือ CBD จากกัญชงที่สามารถซื้อได้โดยถูกกฎหมาย
ใช่ โดยถูกกฎหมาย
ครับข้อดีของมันคืออะไรครับ
นะครับ CBD เป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่มากนะครับที่เมืองนอกนะครับ ถ้าลองคิดดูนะครับ เครื่องสำอาง CBD เนี่ยกิน Market Share ของเครื่องสำอางเนี่ยถึง 15% ที่อเมริกา
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเอาเครื่องสำอางสำหรับหน้าใบหน้านะครับที่เมืองไทยนะครับ อุตสาหกรรมนี้ 80,000 ล้าน
ครับผม
นะครับถ้าเอา 15% ของ 80,000 ล้านเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับท่านลองคิดดูกันแล้วกันว่าเป็นอุตสาหกรรมเป็น opportunity ที่มหาศาลพอสมควรที่ CBD เขาทำไมเขาถึงมาใช้จริงๆอ่ะมันแล้วแต่ผลิตภัณฑ์กันแล้วกันนะครับมันมีประโยชน์อยู่หลายอย่าง ตั้งแต่ประโยชน์ให้กับร่างกายนะครับในเรื่องของการ
คลายเครียดนะ
คลายเครียดอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลายหลายอย่างเลยครับ
ครับผมนี่คือสิ่งหนึ่งที่ NRF looking for ครับนี่คือ product ตัวแรกนะที่เป็นสมุนไพรไทย
ใช่ใช่ครับ
เราอยากให้ทุกคนฮะมีความสุขไม่เครียด แล้วก็นอนหลับได้
ใช่
และสำคัญที่สุดก็คือว่าเอาชื่อของสมุนไพรไทยไปทั่วโลก
ใช่